สภาพตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้เป็นฟิล์มนะลูกค้าได้ไปสามารถลอกออกได้เลยนะครับ ตัวเครื่องไม่มีรอยบุบนะครับไม่มีตำหนินะครับ สมบูรณ์ส่วนฟิล์มทั้งหมดแปดม้วนนะครับอันนี้เรามา test หนึ่งม้วน แล้วอยู่นี่อีก เจ็ดม้วนนะครับ ต่อไปเราจะมา test บรรจุ ให้ดูนะครับ นะครับ ให้ลอง test กับน้ำเปล่าอยู่นะ สินค้าใช้งานได้ปกตินะครับ พร้อมจะส่งครับ